อ่ามาครับวันนี้จะพาไปดูโจร โจรขโมยผักนะครับ ตอนเช้านะ นี่เปิดประตูเองเรียบร้อยนะครับ ล็อกจากด้านในก็เปิดจากด้านนอกนะครับ นี่จะเอาเหล็กออกทันทีแบบชำนาญเลยนะครับ เพราะไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ นี่ คนในบ้านก็ยังไม่ตื่นนะครับ นี่เหมือนบ้านตัวเองเลยครับนี่ มีการวางแผนมาอย่างดีครับถือมีดมาเรียบร้อยนะครับ เจอหน้านี่ไม่ยิ้มให้นะครับ แต่พอเราหลับนี่มาเลยนะครับ นี่คือสาเหตุที่ติดกล้องนะ พอเราเผลอหลับปุ๊บนี่เข้ามาในบ้านนะครับ จะได้ไม่ต้องไปตลาด เอาให้มันจบจบทีเดียวไปเลย บุฟเฟ่เราไม่ได้ปลูกนะครับ นี่เจอต้นพริกต้นมะเขือเปราะครับ นี่ กะเพราก็มีนะครับอ่านี่แหละมะเขือเปราะ โอชะซะเหลือเกินนะครับ บุฟเฟ่บุฟเฟ่จัดไป อ่านี่ จัดไปเลย นี่มือไม่พอใส่ครับตอนนี้ เต็มมือไปหมดนะครับนี่ ตอนแรกเอากะจะเอานิดเดียวไงแต่ความโลภไงอ่า ความโลภของคนนะครับเนี่ยหล่นละหล่นหล่นอ่ะจัดระเบียบใหม่ อ่าพอละพอละ นี่ กินได้ยันพรุ่งนี้นู่นน่ะนะครับตำน้ำพริกนี่สบายมี